Yeah, I want more chocolate.
Hey.
I want more chocolate. Okay.
อันนั้นขนม
Can you open that, please? Thank you. This is jelly.
สองอันอยู่ข้างบนหนุนเมลี่ของเธอขนมเธอ
Oh, really?
ลูกอมเธอนะ
Oh, yeah.
มาจากโรงเรียนก็มาหาขนม
Oh, I've had two more.
ก็เลยถ่ายทุกคนดูหลังเลิกเรียนเหมือนเราเลยค่ะ หิวข้าววิ่งมาน้องเมลีไม่ใช่หิวข้าวน้องเมลีหิวขนมพี่น้อง อยากได้ช็อกโกแลต
Thing.
Well, there, look.
Are you sure?
Cut it with that.
Dad thinks it's shite.
That. Lovely writing.
โอ้เมลีย่าย่าว่าหนู
โอ้ย
writing ดี มาก
Dad thinks it's shite.
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นก็ daddy เขาอยากให้ดีกว่านี้
When I looked and saw it, I thought, gosh.
She's only saying that to make me feel happy.
ก็รักหนูไง แต่คุณย่าเขาชอบจริงๆลูกถ้าเขาย่าเขาพูด Lovely writing เด้อ Mom.
Not lovely, it's, what's the word I'm trying to think?
You just said it's lovely.
So good.
So good.
It is. Would never have thought she would have, that would be for her
Not
at the moment.
Hey!
It's good, it's that.
Get back here. Which one do you like?
What on here? What do you mean?
Which bit?
Well, that's good.
โอ้ย่าชอบตรงนั้น อันนั้นคืออะไรลูกเรื่องราวหรืออะไร
This is a lollipop.
อย่าไม่ที่ย่าว่าเนี่ยมันคืออะไร
Oh, writing.
การเขียนเขียนอะไรลูกตรงนั้นนะ
And this is good saying, this is a racing game
Made
made by me.
อ๋อ
Me, not you.
Well, not me, I mean, I'm
<laughs> เออย่าก็อ่านไปตาม นั่นบ้าง
You put on here made by me. Who's this supposed to be?
Read it.
This, no. Oh, you don't know who that is.
It says there.
It just says another.
Yeah, another person.
I know, but who?
Another
Yeah, but who?
ฮู้
Anyone. I don't know.
อันนั้น วิชาอะไรนะเมรี
Computing.
อ๋อคอมพิวเตอร์เนี่ยบ่เหมือนคอม
Computing, not
Computing มันเป็นแบบไหน computing
Are you a big thin one?
<laughs> Not fat. That one's fat, I open.
คุณย่านั่งดูทั้งวันเลยไม่ดีแม่ว่าย่าดูอะไร
What is that?
Really? Just all
ย่านั่งนั่งนั่งอ่านนั่งดู แสดง
like 7 hours.
Oh, that's
ไม่ใช่ อันนี้การเปรียบเทียบว่า
Ready.
ทั้งวันก็คือบ่อย หยิบขึ้นมาดู ไม่ถามแม่นะ แสดงว่ารอเมลีรู้ว่าเป็นของเมลี เมลีมาถึงคุณย่าโอ้
What are you supposed to do? Get it?
No, you slip on that.
ย่าย่าพอเมลีมาก็เอามาให้เมลีดูเลยว่า เธอเขียนการบ้านนี่สวยมาก เขียนดีมาก
Objects to fall over.
That's a rock.
เพราะว่าเขาให้ทำ เสร็จ
Is that a ball?
That's a rock which makes you fall over.
Oh,
ทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งไปทางอินเทอร์เน็ตให้คุณครูน่ะนะคะนี่แหละ
What's that say? Wait.
ใส่ไม่มีวิดีโอ
Yeah.
อะไรช่วงนี้ก็เลยถ่ายวิดีโอน้องเมลีกับย่าให้ดู น้องเมลีเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ไหนยืนสวัสดีค่ะ ดูสิคนสวย โอเค
I need to charge that computer. It's like on 20%.
อย่าเอาไปชาร์จลูก
Used it all last night.
นี่แหละคุณย่าเพิ่นก็ชอบ น้องเมลี่ทำเสร็จเมื่อคืนนี้ นางถ่ายรูปส่งคุณครูแล้วก็เลยเอาวางไว้ คุณย่าหยิบขึ้นมาดู
Where's your gold? Shining trophies. Oh,
นั่นแหละ <laughs> ไม่มีวิดีโออะไรจะถ่ายให้ไม่ได้ค่อยจะไปไหนใส่ก็ถ่ายย่าถ่ายเมลี่นี่แหละให้ทุกคนดูค่ะ
Right, yeah.
กลับมาจากโรงเรียนแล้ว วิ่งหาขนมไม่ได้วิ่งหาอาหารนั่นคือขนมที่เพิ่นเหลือ จากตั้งแต่นานแล้ว
Chocolate.
อืม
I'm a big bag.
ไม่มีทำโอชาร์จแบตอร่อย ไหม
Did you get this from something else?
No, I made it. Yeah.
You thought about it.
It took me 45 minutes.
มันหวานเนี่ยไม่ได้เธอกินนะหวาน
No, it ain't.
Is it supposed to be a worm?
<laughs> อันนี้อะไรนี่มี worm หรือเปล่า
Wow. No, that's a racing track.
Racing, oh, race.
Racing track.
That's not all. <laughs>
Oh, this is a racing track.
Yeah, not a worm.
<laughs> อย่านึกว่าหนอน <laughs> ที่แท้เป็นทางเขาแข่งอะไรไม่รีว่าทางแข่งไม่รีเขียนเรื่องราวกับการแข่งอะไรไม่รู้ทางแข่งอะไรมองไม่รีวิชา computing มันเป็นแบบไหน มันเหมือนคอมพิวเตอร์ อยู่
Yeah, we just play on the computers.
เออนั่นแหละเหมือนกับการเรียนคอมพิวเตอร์นั่นแหละ computing แม่ว่าคุณย่ายิ้มเนี่ยเมรีอ่านแล้วก็ยิ้มเพราะคุณย่าชอบอ่าน
Very good.
โอ้ Thank you.
I'd never think to do that.
Mm-mm.
<laughs>